สวัสดีครับสวัสดีทุกคนด้วยนะ วันนี้เนี่ยก็จะมีสิ่งดีๆมาแนะนำท่านผู้ชมนะสำหรับใครที่สนใจอยากจะสร้างรายได้ออนไลน์ อยากจะหาเงินออนไลน์ อยากจะสร้างรายได้เสริมนะครับ คุณสามารถสร้างรายได้ง่าย ๆ ได้ที่บ้านนะ ขอแค่คุณมีโทรศัพท์มือถือหนึ่งเครื่อง คุณก็สามารถทำได้ ผมแนะนำทุกคนนะฮะให้ดูคลิปนี้จนจบ คุณจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้ไม่มากก็น้อยนะ ผมเชื่อได้เลยว่าทุกคนเนี่ยต้องเล่นโซเชียลมีเดียนะ เล่น Facebook Line Twitter Instagram หรืออะไรต่างๆนะฮะ แล้วจะดีแค่ไหนครับ ถ้าเราเล่นโซเชียลแล้วเนี่ย เรามีตังค์ใช้ เราสามารถหารายได้ได้จากตรงนี้นะครับผมสำหรับวิธีที่ผมจะมาแนะนำทุกคนนะฮะ ก็คือการแชร์ข่าว แชร์บทความหรือแชร์สินค้านะฮะ หลักๆเลยก็จะเป็นการแชร์ข่าวนะ เราสามารถเปลี่ยนข่าวรอบตัวของเราเนี่ยให้กลายเป็นเงินได้นะครับทุกคน บางคนทำได้วันละหลักร้อยถึงหลักพันบาทเลยนะ โอเคนะครับผมสำหรับเว็บที่ผมจะมาแนะนำทุกคนนะ ก็เป็นเว็บนี้เลย Traffic Sharing นะ ก็เป็นเว็บแชร์ข่าวยอดนิยมนะ มีบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย รับรองว่าจ่ายจริงแน่นอนนะครับสำหรับใครที่สนใจอยากจะสมัครนะครับผมคลิกเข้ามาที่ลิงก์ด้านล่างคลิปของผมได้เลยนะฮะลิงก์ด้านล่างคลิปนะครับ ก็คลิกเข้ามาดูกันได้นะครับผมจะสมัครไม่สมัครก็ไม่เป็นไรนะ คลิกเข้ามาดูคลิกเข้ามาอ่านรายละเอียดกันได้ ดูคลิปนี้ไว้ประกอบการตัดสินใจในการสมัครได้นะครับผม ก็สำหรับสมาชิกใหม่นะครับผมก็เลือกสมัครได้ 3 ID นะ ID Kit ID Standard แล้วก็ ID Premium ก็ข่าวดีสำหรับน้องๆ คนไหนที่อายุไม่เกิน 18 ปีนะ ก็เลือกสมัครเป็น ID Kit ได้นะฮะ สมัครฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเลยนะ ก็สามารถสมัครไปใช้ได้เลยนะครับผมสำหรับบุคคลที่อายุเกิน 18 ปีไปแล้วนะ ก็สมัคร ID Standard ค่าเช่า System รายปีอยู่ที่ 600 บาท แล้วก็ ID Premium ค่าเช่า System รายปีอยู่ที่ 1,000 บาทนะ แน่นอนครับผมแต่ละ ID เนี่ยก็จะมีคุณสมบัติแล้วก็รายได้ที่แตกต่างกันไปนะฮะ ID Standard แล้วก็ ID Premium เนี่ยก็จะได้รายได้ที่มากกว่าอยู่แล้วนะฮะ ก็จะมีโบนัสทีมโบนัส System นะฮะ แล้วก็โบนัสเติมเงินมือถือนะครับผมเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูนะ นี่นะครับผมก็จะมีประมาณนี้นะฮะ ซึ่งเยอะมากเลยนะครับผมนะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมจะเลือกเป็น ID Premium นะครับผม 1,000 บาทไปเลยนะฮะ แล้วก็ระบบเนี่ยจะให้เราโอนเงินไปที่บัญชีนี้นะครับผมแล้วก็แคปหน้าจอไว้นะฮะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมสมัครผ่าน Webmaster โดยตรงนะ ก็ ID ผู้แนะนำเนี่ยก็จะเป็น Webmaster นะ ใครที่สมัครผ่านลิงก์ผมเนี่ยก็จะเป็น ID ผมนะ ใส่นามแฝงนะฮะ นามแฝงตรงนี้นะ ใส่อะไรก็ได้นะครับผมที่ไม่ซ้ำกับคนอื่นนะ แล้วก็เลขบัตรประจำตัวประชาชนหนังสือเดินทางนะ ทุกคนมีอยู่แล้วนะครับผม เอาของตัวเองนะครับผมอย่าไปเอาบัตรของคนอื่นมาใส่นะ แล้วก็คำนำหน้านะฮะ แนะนำทุกคนว่าให้กรอกตามความเป็นจริงนะ ถ้าเราแบบใส่มั่วหรือเอาของคนอื่นมาเนี่ย ระบบจะแบนของเราทันทีเลยนะ ถ้าเราอายุเกินแล้วเนี่ย เราไปสมัคร ID Kit ระบบแบนแน่นอนนะครับผมนะ เราจะเสียดายสิ่งที่เราทำมาเปล่าๆนะ ก็แนะนำว่าให้กรอกตามความเป็นจริงนะครับ แล้วก็ใส่ชื่อจริงนะ ชื่อจริง นามสกุลจริงนะครับผม แล้วก็ใส่เบอร์มือถือนะ เบอร์มือถือที่เราใช้นะครับผม เพราะว่าระบบจะส่งข้อความมาที่เบอร์มือถือเรานะ เมื่อเราสมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็โอนเงินนะครับผม สลิปการโอนเงินนะฮะ ก็โอนเงินมาที่บัญชีนี้นะครับผมนะ ก็ใส่การโอนเงินมาใส่ตรงนี้ แล้วก็ใส่รูปสำเนาประจำตัวประชาชนนะฮะ เขียนกำกับไว้ว่าใช้สำหรับสมัคร Traffic Sharing นะฮะ เพื่อความปลอดภัยของพวกคุณนะ แล้วก็ถ่ายรูปหน้าแรกของสมุดบัญชีนะครับผมเป็นสมุดบัญชีเรานะ เป็นชื่อเราที่ตรงกับบัตรประจำตัวประชาชนนะฮะ แล้วก็ใส่รหัสผ่าน 10 หลักนะครับผมอะไรก็ได้นะฮะ แล้วก็ใส่รหัสผ่านที่เห็นนะ 9A53F นะครับนี่นะฮะ เพื่อยืนยันว่าเราไม่ใช่ robot นะ แล้วก็อ่านกฎข้อเงื่อนไขต่างๆของ Traffic Sharing นะฮะ 1. สมัครสมาชิกเพื่อเช่าระบบรายปีเมื่อบริษัทได้อนุมัติกันเป็นสมาชิกแล้วนั้นสมาชิกจะไม่สามารถขอคืนค่าสมัครได้ทุกกรณีโปรดตัดสินใจก่อนทำการสมัครนะฮะ ก็คิดทบทวนดีๆนะครับผม แล้วก็อายุ 18 ปี แต่สมัคร ID คิดข้อมูลจะถูกแบนและจะไม่สามารถสมัคร ID ได้อีกนะฮะ คิดดีๆนะครับผมใส่ให้มันถูกต้องตามกฎของเขานะฮะ อย่าไปแบบเหลี่ยมอย่าไปโกงกันนะครับผมนะ เรื่องแค่นี้มันตรวจสอบกันได้นะครับผม รูปหลักฐานต่างๆ ต้องมีขนาดใหญ่อ่านได้ชัดเจน ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ภายหลังนะครับผมก็ประมาณนี้นะฮะแล้วก็กดยอมรับไปเลยนะครับผม ข้าพเจ้ายอมรับเงื่อนไขของ trafficsharing.com นะฮะแล้วก็ยืนยันรหัสผู้แนะนำนะ แล้วก็กดสมัครสมาชิกนะครับผม เรามาอ่านรายละเอียดการจ่ายเงินก่อนนะครับผม บริษัทจะจ่ายเงินผ่านธนาคารกสิกรไทย กรุงไทย ไทยพาณิชย์ และกรุงเทพเท่านั้น ถ้าบัญชีสมาชิกอยู่ในเขตเดียวกันฟรีค่าธรรมเนียม หากบัญชีของสมาชิกอยู่ข้ามเขตอาจจะมีค่าธรรมเนียมการโอนขึ้นอยู่กับข้อกำหนดของแต่ละธนาคารที่กำหนดไว้นะฮะ สำหรับธนาคารอื่นนอกเหนือจาก4ธนาคารข้างต้นสามารถ นำมาสมัครได้ค่าธรรมเนียมการโอน 25 บาท ค่าธรรมเนียมการโอนเงินต่างธนาคาร 25 บาท รายการทับครั้งนะครับ ต่อครั้งนะฮะ หากใครมีข้อสงสัยหรือทำไม่เป็นหรืออะไรยังไงนะครับผมแนะนำให้แอดไลน์ไปสอบถามแอดมินเขาได้เลยนะครับผมนะสแกน QR code ไปเลยนะ แอดมินเขาจะตอบมาเขาจะส่งรายละเอียดมาให้เราอย่างชัดเจนเลยนะครับผมโอเค เมื่อเรากรอกรายละเอียดทุกอย่างครบแล้วเนี่ยให้คุณกดสมัครสมาชิกตรงนี้เลยนะครับผมกดไปเลยนะฮะปึ๊บก็เด้งขึ้นมาหน้าตาแบบนี้นะฮะก็รอ 24 ชั่วโมงรอแอดมินเขาตอบกลับมานะครับ โอเคนะ ระบบจะส่งข้อความยืนยันมาแบบนี้นะฮะเมื่อเราได้รับข้อความนี้แล้วให้เราเข้าสู่ระบบได้เลยนะครับผม ปึ๊บเข้าสู่ระบบตรงนี้เลยนะฮะ ใส่เบอร์มือถือที่เราลงสมัครไว้นะครับผมแล้วก็รหัสผ่านนะฮะ จดจำรหัสผ่านไว้ กดเข้าสู่ระบบนะครับ โอเค เมื่อเข้าสู่ระบบเรียบร้อยแล้วนะครับผมขอแนะนำขั้นตอนแรกเลยนะ ให้คุณมาแก้ไขข้อมูลสมาชิกก่อนนะครับ มาใส่รูปภาพ มาใส่ช่องทางการรับเงิน มาใส่วันเกิด ปีเกิดอะไรให้เรียบร้อยนะครับผมเมื่อเราแก้ไขเรียบร้อยแล้วเนี่ยให้เราแบบ มาที่หน้าหลักนะครับผมนะ ซึ่งผมแก้ไขเรียบร้อยแล้วนะ หน้าหลักเมนูเนี่ยก็จะมีประมาณนี้นะครับผมหลักๆเลยก็จะเป็นการแชร์ข่าวนะฮะคอมมิชชั่นสินค้า การแชร์สินค้า แชร์ลิงก์แนะนำนะครับ แล้วก็ถอนเงินนะครับผม แล้วก็เติมเงินมือถือนะฮะ หลักๆเลยก็จะเป็นการแชร์ข่าวนะครับผมกดเข้าไปที่แชร์ข่าวนะ นี่นะครับผมเลือกข่าวที่น่าสนใจนะ ก็จะมีข่าวด่วนข้าราชการกีฬาโซเชียลฮอตงานประกาศพัฒนาตัวเอง ภาพยนตร์แล้วก็วาไรตี้ วาไรตี้ก็จะมีคูณ 2 ด้วยนะ คูณ 2 20% นะครับผม ดาราบันเทิง ดูดวงหวยข่าวลี้ลับวิดีโอเคล็ดลับเทคนิค สุขภาพความงามเกมเกมก็จะมีคูณ 2 ด้วยนะ ท่องเที่ยวกินเที่ยวอาหารนะฮะ โอเคนะครับผมแล้วก็เรามาเลือกข่าวที่น่าสนใจนะ เดี๋ยวผมจะเอาข่าวแรกเป็นวาไรตี้นะครับผมเอาเป็นคูณ2นะฮะจะได้เยอะๆนะครับผม นี่คูณ2นะครับ นี่นะฮะคนดูเยอะมากนะครับผม 50,000 คนเลยนะ เรากด get link เลยนะครับผมเราข่าวนี้นะเรากด get link นะครับ แล้วก็มาวางที่ไลน์นะฮะผมจะไปลงในกลุ่มไลน์ก่อนนะครับผม แล้วก็มาวางที่ไลน์นะครับ ซึ่งผมได้ลงไปแล้วล่ะ บางส่วนนะ ผมได้ลงไปบางส่วนแล้วนะ โอ้โห แล้วก็มา Copy Caption เด็ดๆนะ หรือใครมีแคปชั่นเด็ดๆนะครับผมเขียนไปได้เลยนะ เขียนให้มันแบบน่าสนใจนะครับผมแน่นอนนะผมศิลปะการแบบที่จะทำให้คนแบบกดเข้ามาดูของเราก็คือแคปชั่นนะครับ ถ้าเรามีศิลปะการพิมพ์ที่แบบดีอ่ะแน่นอนครับผมทุกคนกดเข้ามาดูของคุณคุณได้ตังค์แน่นอนนะฮะ ซึ่งผมแบบไม่มีความเชี่ยวชาญในด้านนั้นเท่าไหร่นะครับผมจะ Copy Caption จากตรงนี้มานะครับผม หรือใครแบบมีแบบวิธีทำให้คนกดเข้ามาดูเนี่ยโอ้โหแบบสุดยอดเลยนะ วางเลยนะครับผมนะ แล้วก็ Copy ปึ๊บแล้วก็กดวางนะฮะ ปึ๊บ เรียบร้อยครับผมแล้วก็รอคนเข้ามาดูนะ นี่นะครับผมลงไปหลายกลุ่มแล้วแหละ นี่นะฮะแล้วก็กดวางไปนะครับผมลงไปแล้วล่ะ บางส่วนนะ นี่นะครับผมมีกลุ่มเยอะนะทุกคน แนะนำว่าอย่าไปลงกลุ่มมั่วนะครับผมอย่าไปลงกลุ่มแบบเป็นการเป็นงานนะเราอาจจะโดนเตะออกได้เลยนะทุกคน นี่นะฮะผมลงเป็นกลุ่มเพื่อนๆนะครับกลุ่มเพื่อนๆกลุ่มเกมของผมนะ อย่าไปลงกลุ่มเป็นการเป็นงานนะทุกคนโดนเตะออกไม่รู้เรื่องด้วยนะ นี่นะครับผมกดวางไปนะฮะ ลงกลุ่มที่แบบว่ากลุ่มเพื่อนเราอ่ะนะครับ ทุกคน ปึ๊บกดวางไปครับผมแล้วก็กดวางไป ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับการแชร์ในกลุ่ม LINE นะฮะรอคนมาอ่านนะครับผมรอคนกดเข้ามาอ่านข่าวเราก็ได้ตังค์แล้วนะฮะ โอเคสำหรับวิธีที่2นะครับผมจะแชร์ใน Twitter นะครับผมนะ แล้วก็จะเอาข่าวตรงนี้เลยวาไรตี้นะครับผม เอาข่าวที่มันเป็นคูณ2นะฮะเผื่อคนเข้ามาดูจะได้คูณ2นะครับผม การแชร์ใน Twitter นะฮะ การแชร์ง่ายๆครับผมหลักการแชร์ง่ายๆนะฮะ ก็สำหรับใครที่ทำเพจนะก็ดีเลยนะฮะคุณสามารถทำเป็นสำนักข่าวย่อยๆของคุณได้เลยนะคุณสามารถเอาข่าวพวกนี้เนี่ยไปลงได้เลยนะ เว็บไซต์พวกนี้เนี่ยเขาก็จะทำข่าวออกมาเรื่อยๆอยู่แล้วนะครับผมคุณสามารถเอาข่าวที่น่าสนใจไปลงในแฟนเพจของคุณได้เลยนะ ก็ซึ่งในวันนี้เนี่ยผมจะสอนสำหรับการหาเงินง่ายๆก่อนนะครับผมนะการแชร์ตามกลุ่มหรือแชร์ใน Twitter นะครับผมแล้วก็ get link แล้วนะครับผมเรา get link อย่างวะเมื่อกี้ get link นะครับผม get link แล้วก็มา บันทึกรูปภาพนะฮะเอ้ยกดผิด ผมอาจจะพูดแบบงงๆหน่อยนะครับทุกคนนะ เพราะว่าเนื้อหามันค่อนข้างที่จะเยอะนะครับผมให้ทุกคนมาอ่านดูเองนะฮะเผื่อใครไม่เข้าใจนะครับผมหรือแอดไลน์ไปสอบถามแอดมินนะ โอเคครับผมแล้วก็มาแชร์ใน Twitter นะครับผม Twitter เนี่ยคนเขาจะค้นหาตามแฮชแท็กนะครับทุกคนแฮชแท็กยอดนิยมนะก็มาดูกันได้ว่าข่าวไหนน่าสนใจแล้วก็ไปค้นหาข่าวนะครับผมนะค้นหาข่าวที่มันแบบน่าสนใจนะฮะอร่อยจนต้องเทนะครับผมแฮชแท็กนี้นะฮะ แฮชแท็กนี้น่าสนใจว่ะ แล้วก็มาบวกนะครับผมปึ๊บ เพิ่มรูปภาพที่เรา บันทึกมานะครับผมแล้วก็ใส่ ID ของเรานะครับผม แล้วก็มาหาแคปชั่นเด็ดๆนะครับผมที่จะดึงดูดให้คนมากดของเรานะครับผม ใครที่มี skill การพิมพ์ดีๆโอ้โหแบบ ได้แน่นอนนะฮะ เน็ตแบบช้ามาก ปึ๊บแล้วก็ มาวางนะครับผมปั๊บ กดผิด โหไก่คัน <laughs> แล้วก็มาวางนะครับใส่แฮชแท็กนะครับ แฮชแท็ก เรียนออนไลน์เหรอ8วิธีสร้างรายได้ครับโอเคสร้างรายได้ออนไลน์นะครับแฮชแท็ก สร้างรายได้ออนไลน์ สร้าง ราย ได้ออนไลน์ แฮชแท็กไปนะครับผม โอเคครับผมก็แฮชแท็กประมาณนี้นะฮะแล้วก็ทวิตไปเลยนะครับ ปึ๊บเรียบร้อยนะครับผมนะแล้วก็มาดูทวิตเรานะฮะ ผมทวิตไปประมาณ 2-3 อันแล้วนะก็จะมีคนมากดถูกใจมีคนมารีทวิตนะครับผมนะก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับ Twitter นะครับ โอเคสำหรับวิธีที่3นะครับผมก็วิธีที่3ก็โพสตามกลุ่ม Messenger หรือกลุ่ม Facebook นะครับผมนะกลุ่มใหญ่ๆนะมีคนแบบสมาชิก 2-3 แสนคนนะฮะ ไก่ขันยังเลยวะ โอเควิธีที่3นะครับผมเราจะเอาเป็นข่าวด่วนนะฮะ ข่าวด่วนเนี่ยคนจะสนใจเยอะนะ นี่ครับผมข่าวด่วนนะฮะแล้วก็ get link ตรงนี้เลยนะครับ get link แล้วก็มาโพสต์ในกลุ่ม Facebook นะครับผมเป็นกลุ่มใหญ่ๆนะ สำหรับใครที่มีกลุ่ม Facebook ตัวเองอยู่แล้วเนี่ยดีเลยนะเราสามารถโพสต์ข่าวได้เรื่อยๆเลยนะครับผม ปึ๊บเราค้นหากลุ่ม เราไม่ทิ้งกันนะครับ กลุ่มนะครับ นี่นะครับผมกลุ่มเยอะมากนะครับผมเข้าร่วมกลุ่มเยอะมากนะครับผมใครสนใจในกลุ่มด้านไหนก็ไปเข้าร่วมนะฮะ สมมติว่าคุณอยากแชร์ข่าวด้านอาหารคุณก็ไปเข้าร่วมกลุ่มด้านอาหารนะครับผมแชร์ข่าวเรื่องหนังคุณก็ไปเข้าร่วมกลุ่มด้านหนังนะครับผมก็ง่ายมากๆครับผมนะ ก็หาเอานะครับผมวิธีการหาเงินมันง่ายมากเลยนะทุกคน แล้วก็มาโพสนะครับ ปึ๊บ เรียบร้อยปึ๊บ แล้วก็มาใส่แคปชั่นเด็ดๆนะครับผมแคปชั่นเด็ดๆให้คนเข้ามาอ่านของเรานะ เน็ตผมช้านิดนึงทุกคนขอโทษด้วยนะ แล้วก็แคปชั่นคัดลอกแคปชั่นเด็ดๆนะครับผมหรือใครมีแคปชั่นเด็ดๆก็ใส่ไปได้เลย กดวางนะฮะปึ๊บ แล้วก็กด Copy ก่อนนะครับปึ๊บ กดโพสได้เลยนะครับ โพสนี้ก็จะส่งไปถึงผู้ควบคุมนะหรือใครมีเพจก็สามารถโพสลงเพจตัวเองได้เลยนะ ผมแนะนำว่าให้สร้างเพจตัวเองขึ้นมาแบบสำนักข่าวของตัวเองอ่ะแล้วก็โพสลงเพจของตัวเองนะครับผมหรือสร้าง LINE แอดของตัวเองขึ้นมาก็ได้นะครับ ปึ๊บแล้วก็โพสลงในเพจนะครับปึ๊บ ดูสมาชิกครับผม 70,000 คนนะฮะเราก็โพสลงไปนะฮะ ปึ๊บแล้วก็รอแอดมินเขาตรวจสอบนะครับผมประมาณนี้ 58,000 นะครับผมโอ้โห แน่นอนครับผมการทำแบบนี้มีคนเข้ามาอ่านของเราอยู่แล้วนะครับ ถ้าโพสเราถูกเผยแพร่นะ โอเคครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับการโพสลงในกลุ่มเฟซนะครับผมนะโอเคเราจะมาดูเมนูต่อไปนะครับผมก็การแชร์สินค้านะครับผมนะการแชร์สินค้าก็คือการแชร์สินค้าให้คนมาซื้อของเรานะครับผมนะ เห็นไหมหาสินค้าดีๆหาสินค้าง่ายๆนะครับผมไปแชร์ตามกลุ่มหรือตามคนที่เขาสนใจนะครับผมนะได้ค่าคอมมิชชั่นเพิ่มด้วยนะฮะเราได้ค่าแชร์ด้วยนะฮะก็ดีมากๆเลยนะ หรือแชร์ให้เพื่อนก็ได้นะครับผมเพื่อนเราแบบอยากได้สินค้าตัวไหนเราก็แชร์ให้เพื่อนได้นะครับผมก็ประมาณนี้นะสำหรับการแชร์สินค้านะ แล้วก็การแชร์ลิงก์แนะนำนะครับผมนะนี่นะครับผมแล้วก็ Copy ลิงก์ตรงนี้ไปวางนะครับผมนะแล้วก็ให้เพื่อนๆเรามาสมัครได้เลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะฮะแล้วก็การถอนเครดิตนะครับผมถอนขั้นต่ำได้ที่300 บาทนะครับ สำหรับการเติมเงินมือถือเราสามารถเติมเงินมือถือได้ทุกเครือข่ายนะครับผมนะไม่ใช่ทุกเครือข่ายดิ3เครือข่ายนะฮะนะครับผมนะก็เลือกเติมเงินมือถือได้นะฮะ ก็สำหรับการเติมเงินมือถือนะฮะ ทุกครั้งที่เติมเงินสมาชิกจะได้รับส่วนลด 2% คืนไปที่ช่องทางเครดิตโมบาย ทุกครั้งที่เติมเงินระบบจะแบ่งเปอร์เซ็นต์จากสมาชิกผู้แนะนำเติมเงินผิดค่ายระบบจะคืนเงินอัตโนมัตินะครับคืนเงินให้ด้วยนะดีมากเลยนะครับทุกคน แล้วก็เติมเงินผิดเบอร์ระบบจะไม่คืนเงิน ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับการแชร์ข่าวนะฮะ การแชร์ข่าวหรือแชร์บทความนะครับผม1ข่าว1บทความแชร์ซ้ำได้ไม่จำกัดพื้นที่ สมาชิกสามารถแชร์บทความได้สูงสุด 40 บทความต่อวัน ทุกบทความจะเก็บแต้มเป็น point ให้สมาชิก 48 ชั่วโมง แชร์ 1 วันเก็บแต้ม 2 วัน บทความที่เคยแชร์ไปแล้วหากผ่านไป 24 ชั่วโมงจะกลับมาแชร์ซ้ำได้นะครับผมสำหรับการแชร์ข่าวนะ ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับการแชร์ข่าวการแชร์สินค้าหรือการเติมเงินมือถือนะครับผมนะก็ประมาณนี้สำหรับเว็บ Traffic Sharing นะครับใครมีปัญหาใดๆหรือใครมีข้อสงสัยนะฮะ ก็สามารถคอมเมนต์หรือทักเข้ามาสอบถามผมได้หรือแอดไลน์ไปสอบถามแอดมินเขาได้นะครับผมนะแอดมินเขายินดีตอบอยู่แล้วนะฮะ โอเคครับผมก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับคลิปนี้นะฮะถ้าคุณชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ see you again next time.